สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยเรียนที่สี่ งานประดิษฐ์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปประดิษฐ์การพับดอกกุหลาบจากใบเตยนั่นเองค่ะ ใบเตยใครไม่รู้จักบ้างคะ ใบเตยจะมีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อเรานำมาพับเราสามารถนำไปประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามและก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมใบเตยนะคะอ่าเราจะทำกุหลาบแบบตูมก่อน คุณครูจะทำแบบให้เด็กๆดูแบบสามแบบด้วยกันนะคะ ในคลิปเนาะ อันดับแรกเราใช้นะคะใบเตยนะคะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ดูไปก่อนได้เลย พับลงนะคะอ่าพับลงนะ เรากะก่อนนะคะว่าเราจะ ให้มีก้านเหลือเท่าไหร่ แล้วก็พับกึ่งกลางลงมา ม้วนลงมานะ ถ้าใครไม่ทันก็สต็อปหยุดแล้วดูคลิปแล้วก็พับนะคะ ขึ้นไปจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ ม้วนมานะคะ ม้วน ม้วนนะคะ ม้วน ม้วนให้สุดประมาณนี้ แล้วก็พับลง อ่า พับลงอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะม้วนนะคะ อีกใบเตยเราไม่ต้องสดมากก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่แตกนะคะ อ่า ม้วนนะคะ ม้วนต่อไปเลยนะคะ เราก็พับขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราม้วนได้ถึงขอบนะคะ ที่เรารอยพับไว้เราก็พับขึ้นนะคะ พับขึ้นเนาะ อ่า แล้วก็ม้วนต่อไป อ่า ม้วนต่อไป อ่ะ พอถึงที่เราพับแล้วก็พับลงต่อนะคะ พับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยากไหมคะ ถ้าใครทำไม่ได้นะคะ เด็กๆ สต็อป แล้วก็กลับไปดูคลิปใหม่นะ อ่ะ อันนี้พับไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ คุณครูจิลืมแจ้งไปเราอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็เป็นแม็กก็ได้นะคะ ใช้แม็กก็ได้นะ เพื่อที่จะ อ่า แม็กเวลาเราทำเสร็จแล้วนะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็ม้วนไปเรื่อยๆ เราดูคลิปเสร็จก่อนก็ได้ถึงจะไปทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ ใครที่พอจะหาอุปกรณ์ได้ก็ทำนะคะ ได้ฝึกนะ ช่วงวันวันวาเลนไทน์เราก็เพิ่งผ่านไปเนาะ อ่า อันนี้นะคะ พอสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณครูก็จะพับลงนะคะ พับลงแล้วก็ม้วนนะคะ ให้ไปพันกับก้านนะคะ ที่เราวัดขนาดความยาวเมื่อกี้นะคะ เมื่อเราพันเสร็จแล้วนะคะ พันให้ติดสนิทเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หลุดนะคะ อ่ะ พอเราม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กนะคะ อันนี้อันที่ไม่สวยก็เด็ดออกเนาะ เราใช้แม็กนะคะ แม็กหรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มี ไม่มีแม็กนะคะ เราก็อาจจะฉีกที่แกนกลางแล้วก็อ่ะ ใส่ไปข้างในก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูให้ดูว่าในคลิปจะเป็นการแม็กนะคะ อ่ะเมื่อแม็กเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราไปดูกุหลาบแบบบานกันบ้างนะคะ เป็นดอกเล็กนะ เราก็วัดขนาดก้านนะคะ ประมาณกะเอานะคะ แล้วก็พับลงเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็พับครึ่งนะคะ แต่ทีนี้เวลาพับเราจะต่างกันนะคะ เราจะพับด้านบนลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ม้วนให้เข้าไปแค่นิดเดียว ทีนี้เราเริ่มหักจากข้างล่างนะคะ ขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า หักลงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า หักลงนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นกลีบนะคะ มันจะเป็นกลีบแล้วก็มันจะเป็นเหลี่ยมให้เรานะคะ อันนี้ก็คือจะพับนะคะ พับม้วนๆลงนะคะ อ่า อันนี้คือพับนะคะ ใบเตยนะคะ เราตัดทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนก็ได้แล้วมาทำเนาะ อ่า นี่นะคะ อ่า คล้ายดอกกุหลาบแล้วหรือยัง อ่า อันนี้เมื่อเราพับเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปประดับตกแต่งในห้องนอนห้องน้ำได้ในรถก็ได้นะคะ เพื่อความหอมดับกลิ่นนะคะ เขาถ้าเขา อ่า ใบเตยเขาแห้งเขาก็จะยังมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการให้มันเป็นใบนะคะ เราก็พับนะคะ ก็คือพับลงไปแบบนี้นะ เอาเด็กๆดูดีๆนะ อ่า เมื่อเราทำดอกเสร็จแล้ว เราจะจับนะคะ แล้วก็พับ พับเพื่อที่จะให้เป็นใบนะคะ เป็นใบนะคะ จับให้ถนัดนะคะ แล้วก็พับให้เป็นใบ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม พับลงแบบนี้ อ่า แล้วก็ทีนี้เราแม็กได้เลยนะคะ เราใช้แม็กแม็กได้เลย อ่า นะคะ เมื่อแม็กเสร็จนะคะ เขาก็จะมีทั้งใบนะคะ แล้วก็ดอกอยู่ในอันเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทำกุหลาบดอกใหญ่กันบ้างนะคะ กุหลาบดอกใหญ่เราจะใช้เป็นการต่อนะคะ พับก็แบบเดียวกับกุหลาบดอกเล็ก แต่เราจะใช้ใบเตยต่อให้ยาวขึ้นนะคะ เรากะประมาณก้านนะคะ เสร็จแล้วก็พับลง แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับนะคะ ขวามือเข้าหาซ้ายมือ แล้วก็ม้วนด้านซ้ายนะคะ เข้าหาขวามือ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ พลิกลงข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเหลี่ยมนะคะ พับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆคงจะทำ ถ้าสมมติเด็กๆทำดอกเล็กได้ ดอกใหญ่เด็กๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะดูความแตกต่างก็คือเราจะดูความแตกต่างตอนที่เราเชื่อมต่อนะคะ ดอกให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เชื่อมต่อใบนะคะ ทีนี้เราก็พับลงนะคะ พับลงเรื่อยๆ อ่ะ พับไปเรื่อยๆนะคะ จะมีเหลี่ยมของเขาอยู่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ยากไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่ทันนะคะ เด็กๆสต็อปคลิปนะคะ แล้วก็ ลองทำนะคะ ลองฝึกทำดู ถ้าใครไม่มีใบเตย เด็กๆใช้กระดาษก็ได้นะคะ ฝึกทำนะคะ ตัดกระดาษให้เป็นยาวๆนะคะ ฝึกทำอ่าทีนี้นะคะเราจะใช้ใบเตยต่อกันโดยที่ตัดปลายใบเตยนะคะทะแยงนะคะ ให้ขนานกับใบเตยชิ้นเก่าอันที่เราพับอยู่นะคะ เราก็พับต่อไปเลยแบบเดิมเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ ดอกของเขาก็จะใหญ่ขึ้นเป็นใบเตยบานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีใบที่ลอยเหลืออยู่เราก็ตัดนะคะ ตัดให้ออกนะอ่าทีนี้เราก็พับไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างทำได้ไหมอ่าพับนะคะ เขาจะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะคะ และเวลามือเรากดนะคะ เราอย่ากดไปแรงๆนะ ไม่นั้นเดี๋ยวดอกกุหลาบของเรานะคะ จะย่นนะคะ ทีนี้เราพับนะคะ พอใกล้เสร็จเราก็พับลงเป็นใบเหมือนเดิมนะคะ ย่นลงเป็นใบเราก็ใช้แม็กแม็กนะคะ เราพับลงเป็นใบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ จับกดนะคะ พับลงนะคะ แล้วก็แม็กนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดอกกุหลาบ ได้สองสามชนิดเลยนะคะ ได้สามชนิดเลยนะ มีทั้งดอกกุหลาบตูมนะกุหลาบบานดอกเล็ก กุหลาบบานดอกใหญ่นะคะ แล้วก็มีใบด้วยเนาะอ่าเด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก เราอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างทำได้ไหมเอ่ยอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจิก็จะสอนเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ส่งงานคุณครูส่งด้วยนะคะ แต่ป หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งงานคุณครูเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ